สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาว Dakanda รอดรุ่งเรืองนะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนวัดเนินนรดิศค่ะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ สายวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์นะคะ หนูจะมาพูดถึงตัวหนูก่อนนะคะ อย่างแรกนะคะ หนูเป็นคนที่ชอบทำงานเป็นกลุ่มค่ะ ชอบทำงานร่วมกับคนอื่นค่ะ หนูคิดว่าการทำงานเป็นกลุ่มเนี่ย เป็นการเสริมสร้างแล้วก็พัฒนาตัวเองได้ดีค่ะ เช่นแบบการรับฟังคนอื่น การแบบอยู่ร่วมกับคนอื่น อยู่ในสังคมกลุ่มใหญ่ การแบบแก้ปัญหา เฮ้ยคุยกันตรงนี้ไม่ลงตัวนะ ต้องทำยังไงหรอ คุยกันตรงนี้แบบเกิดการขัดแย้งนะ ก็จะหาจุดตรงกลางค่ะ แล้วก็หนูคิดว่าข้อดีของหนูอย่างต่อมานะคะ คือหนูเป็นคนที่มีความพัฒนาในตัวเองค่ะ ไม่หยุดอยู่นิ่ง หนูคิดว่าการพัฒนาตัวเองเป็นข้อดีที่ดีมากๆนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่นิ่งๆ แล้วคนอื่นก้าวไปไกลกว่าเรา เราก็จะรู้สึกว่า อุ้ย เราไม่พัฒนาตัวเองหรือเปล่า เราอยู่นิ่งหรือเปล่า คนอื่นไปถึงนั่นแล้วนะ แต่ว่าเรายังอยู่ตรงนี้อยู่เลย ซึ่งถ้าฟังแบบนี้มันอาจจะแบบเรากดดันตัวเองหรือเปล่า แต่หนูคิดว่าไม่นะคะ เพราะว่าการที่เรามีแรงกระตุ้นว่าคนอื่นไปถึงตรงนั้นแล้วนะ แต่เรายังอยู่ตรงนี้อยู่เลยทำให้เรารู้สึกว่าเรามีแรงผลักดันที่จะไปข้างหน้าได้ดีค่ะ แล้วข้อดีอีกอย่างนะคะ หนูเป็นคนชอบเข้าสังคมค่ะ หนูเป็นคนชอบพูดชอบคุยกับคนค่ะ แล้วหนูก็คิดว่าหนูเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีค่ะ
และต่อมานะคะ หนูจะมาพูดถึงเหตุผลหรือว่าสาเหตุที่หนูสนใจในสาขานี้ค่ะ สาขาโยธานะคะ เป็นสาขาที่หนูสนใจตั้งแต่ประมาณม.4 แล้วค่ะ เพราะหนูรู้สึกว่าสาขานี้ดูได้ทำงานจริง ๆ ได้แบบได้ออกไปทำนู่นทำนี่ ได้ทำถนน ได้ดูแลโครงสร้าง ได้ทำสะพานอาคาร หรือว่าสาธารณูปโภคต่างๆ ใช่ไหมคะ ดูมีแบบดูการได้ลงมือจริง ๆ ได้แบบคลุกคลีอยู่ใกล้ ๆ กับสิ่งที่เราแบบชื่นชอบ หรือว่าแบบโอ้ยถ้าเราแบบทำสิ่งนี้ไม่ได้อย่างน้อยเราก็ได้เคยลองทำได้ลองพัฒนา ถ้าเราทำไม่ได้ใช่ว่าวันหนึ่งเราจะทำมันไม่ได้ตลอดไป ถ้าเราเคยทำอย่างน้อยครั้งหนึ่งเราก็จะได้พัฒนามันขึ้นไปอีกค่ะ แล้วก็หนูคิดว่าถ้าหนูทำงานเกี่ยวกับอันนี้ใช่ไหมคะ เกี่ยวกับสาขาโยธาเนี่ยหนูจะพัฒนาตัวเองแล้วก็พัฒนาสาขานี้ให้ดียิ่งขึ้นค่ะ หนูจะทุ่มเทแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆ เพื่อให้สาขานี้แล้วก็มหาลัยได้รับบุคลากรที่ดีค่ะ แล้วก็ในอนาคตนะคะ หนูก็อยากให้คณะโยธานะคะ แบบมีการพัฒนาที่ดีขึ้น มีบุคลากรที่ดีขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดมีการพัฒนา มีบุคลากรที่ดี ก็จะส่งผลให้ประเทศชาติของเรานะคะ มีการพัฒนาแล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดมีการพัฒนา มีการเจริญก้าวหน้าขึ้นไปอีก แล้วก็เราก็จะผลิตบุคลากรที่ดีขึ้นได้อีก ประเทศของเราก็จะเกิดการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
และหนูก็คิดว่าการที่ตัวบุคคลหรือว่าแบบตัวหนูที่มีศักยภาพเพิ่มขึ้น ก็จะทำให้ประเทศชาติของเรานะคะ ก็เกิดการพัฒนาขึ้นค่ะ แล้วก็ทำให้ประเทศของเรามีอนาคตที่ดีขึ้นค่ะ และถ้าเกิดสมมติว่าหนูได้เข้าไปนะคะ หนูก็จะพัฒนาตัวเองแล้วก็ทุ่มเทตัวเองให้กับสาขาวิชานี้ค่ะ เพราะว่าหนูเลือกที่จะเรียนอันนี้แล้วหนูก็จะมั่นใจและตั้งใจทำแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดค่ะ และหัวข้อต่อมานะคะ ที่หนูจะพูดก็คือ ค่ายเกี่ยวกับ วิศวกรรมศาสตร์ค่ะ ค่ายแรกนะคะที่หนูเคยไปก็คือ ค่ายเกี่ยวกับระบบรางค่ะ วิศวกรรมระบบราง หนูได้ทำงานร่วมกับการรถไฟแห่งประเทศไทยเลยนะคะ เพราะว่าตอนที่หนูไปใช่ไหมคะ หนูคิดว่า อุ้ย หนูว่าที่นี่มันจะไม่เหมาะกับเรา หรือว่า มันจะไม่เข้ากับเราหรือเปล่า แต่ไม่เลยค่ะ มันสนุกมาก หนูคิดว่าอย่างแรกเลยนะคะ เราห้ามประมาทตัวเองค่ะ ห้ามแบบ อุ้ยทำไม่ได้แน่เลย หนูคิดว่าแบบนี้มันไม่ถูกต้อง เราต้องลองไปใช้ชีวิตดูก่อนค่ะ การได้ทำงานร่วมกับคนอื่น หรือว่าการทำงานเป็นกลุ่มเนี่ยสนุกมาก แล้วก็ตอนที่หนูไปทำนะคะ ได้ทำหลายอย่างมากเลยค่ะ ได้ทั้งต่อโครงสร้าง หรือว่าได้ทั้งดูงาน แล้วก็ได้ทั้งเข้าไปในห้องควบคุมด้วยค่ะ เป็นอะไรที่แบบมีความสุขมาก แล้วก็รู้สึกว่าอุ้ยเป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ แบบดูมีหลายอย่างให้เราทำ ดูมีอะไรให้เราได้เรียนรู้เยอะแยะเลยค่ะ
ค่ายต่อมานะคะที่หนูเคยได้ไปเข้าร่วมนะคะ ก็คือค่ายเกี่ยวกับธรณีแล้วก็ดาราศาสตร์ค่ะ ค่ายนี้นะคะ เป็นค่ายเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ค่ะ ก็คือตอนที่หนูไปค่ายนี้นะคะเขาก็สอนหนูหลาย ๆ อย่างค่ะ ก็คือสอนเกี่ยวกับวิธีการดูหิน ดูว่าหินอันนี้เกิดปฏิกิริยาอะไรกับสารตัวนี้หรือว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร หินขนาดนี้เกิดจะย่อยสลายกี่ปี หรือว่ามีขนาดเท่านี้เจอที่ได้ที่ไหน แหล่งกำเนิดตรงนี้มีหินอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาก็พาหนูไปดูแบบสถานที่จริง ๆ แบบสถานที่ธรรมชาติว่าสถานที่ตรงนี้สามารถพบหินอะไรได้บ้าง แล้วก็สถานที่ตรงนี้ สามารถเจออะไรได้บ้าง เจอฟอสซิลหรือว่าจะเจออะไรได้อีก อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะเจออะไรบ้างเลยค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สนุกมากๆเลยนะคะแบบเป็นค่ายที่ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ ได้เพื่อนใหม่ ๆ ได้อะไรหลายๆอย่างเลยค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับดาราศาสตร์ใช่ไหมคะ ค่ายนี้ก็ยังสอนให้หนูดูดาว ดูว่าดาวนี้ขึ้นทางทิศไหน ดาวนี้มีลักษณะอะไร เช่นดาวนายพราน ดาวลูกไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังได้รู้ทั้งวิธีการเกิดดาว การมองดาว หรือว่าแบบเลเซอร์ที่ใช้ว่าไม่ควรทำแบบนี้ ควรทำแบบนี้ มันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยนะคะแบบได้ดูตอนกลางคืน ได้นอนดูดาวกับเพื่อน หรือว่าได้แบบความรู้ต่างๆด้วยค่ะ และกิจกรรมต่อมานะคะ ก็คือกิจกรรมจิตอาสา หรือว่าการบำเพ็ญประโยชน์เกี่ยวกับส่วนรวม หรือว่าเกี่ยวกับหน่วยงานต่างๆ ค่ะ ก็คือกิจกรรมที่หนูได้ไปทำนะคะ ก็คือกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ค่ะ เกี่ยวกับศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกค่ะ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลศิริราชค่ะ ซึ่ง กิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่ดีมาก แล้วก็เป็นการบำเพ็ญจิตอาสาอย่างหนึ่งที่หนูรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ แล้วก็ได้ช่วยเหลือเอาหน่วยงานต่างๆ ในโรงพยาบาลด้วยค่ะ แล้วก็มีงานหลายแขนงให้เราได้ทำค่ะ อาจจะเป็นจัดยาหรือว่าอาจจะเป็นงานเอกสาร หรือว่าอาจจะเป็นงานที่แบบอยู่ตรงแบบพาคนแก่หรือว่าพาคนที่แบบเป็นคนไข้อย่างเงี้ยค่ะ มาตรงนี้สิคะไปทำตรงนี้สิคะต้องทำอะไรก่อนทำอะไรหลังเงี้ยค่ะ รู้สึกว่ามันเป็นจิตอาสาที่ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะคะ ได้ทั้งช่วยเหลือส่วนรวม แล้วก็ได้ทั้งความรู้ใหม่ ๆ แล้วก็ได้ ทำงานเกี่ยวกับผู้คนด้วยค่ะ แล้วก็ได้ทั้งประสบการณ์ดีๆ ได้เพื่อนใหม่อีก
และต่อมานะคะหนูจะพูดถึงสิ่งปลูกสร้างที่หนูสนใจนะคะ ก็คือมาชูปิกชูค่ะ แบบหนูคิดว่ามันสวยมาก แล้วก็มันได้แบบใช้โครงสร้างเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ หรือว่าเกี่ยวกับวิศวกรนะคะ มาใช้อยู่มากค่ะซึ่งในภาพเราจะเห็นแค่ว่าอ๋อมีแค่การเอาหินมาตั้งวางเรียงๆกันแค่นี้ก็เกิดเป็นมาชูปิกชูแล้ว แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ค่ะ ซึ่งหนูคิดว่านะคะ อย่างแรกนะคะ คือรากฐานค่ะ การวางรากฐานของโครงสร้างนะคะ ซึ่งมาชูปิกชูเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าส่วนใหญ่เป็นหิน แล้วก็ต้องเป็นหินแข็งด้วย เช่นแบบหินแกรนิตที่แบบเหมาะสมต่อการรับน้ำหรือว่าแบบรับแรงกระแทก รับน้ำหนักสิ่งปลูกสร้างค่ะ แบบเราจะสร้างเพื่อให้หินมันไม่ทรุดตัวลงไปอย่างเงี้ยค่ะ หนูคิดว่าเออมันก็เป็นเรื่องที่ดีอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าแบบมองให้ลึกลงไปอีกก็แบบวางหินให้ถูกที่ฝังให้ลึกลงไป หรือว่าใช้หินที่แข็งขึ้นแบบเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของหิน หรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพของโครงสร้างให้มันดีขึ้นนะคะและอย่างที่พูดไปใช่ไหมคะ การวางรากฐานที่เป็นแบบมีความชัน มีความต่างระดับ การวางเป็นขั้นบันไดใช่ไหมคะ อย่างแรกมันก็จะช่วยลดความชันอย่างเช่นถ้าวันหนึ่งน้ำท่วมขึ้นมาหรือฝนตกหนักขึ้นมา มันก็จะไม่เกิดการที่เกิดการน้ำท่วม หรือว่าเกิดการที่แบบอุ้ยฝนตกหนักจนทำให้พื้นที่ตรงนั้นเกิดดินถล่มหรือว่าเกิดก้อนหินพังทลายลงมา เพราะว่าเขาได้คิดค้นการวางเป็นขั้นบันไดมาแล้วค่ะ ถ้าน้ำไหลมันก็จะค่อยๆไหลลงไปทีละระดับทีละระดับ แล้วก็การที่ทำแบบนี้ทำให้เกิดรูพรุนในดินน้อยลงทำให้เกิดประสิทธิภาพต่างๆเกิดขึ้นค่ะ แล้วก็การจัดการดินหนูว่ามันเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพราะว่าแบบว่าทำให้แบบเราเลือกดินเลือกหินเลือกกรวดเลือกทรายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็ช่วยในการระบายน้ำช่วยลดความเสี่ยงของการสะสมทำให้แบบน้ำไม่ท่วม หรือว่าไม่เกิดอุทกภัย หรือว่าไม่เกิดความเสียหายค่ะ แล้วหนูคิดว่าสิ่งนี้ที่มาชูปิกชูมีแล้วเป็นข้อดีของมาชูปิกชูนะคะ ก็คือโครงสร้างของมันสามารถเข้ากับธรรมชาติต่างๆ มองแล้วสวยงามแบบ อุ้ยหินกับธรรมชาติต้นไม้จะไม่เข้ากันเหรอ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าการที่เราจะมองธรรมชาติก็ต้องมีหิน มีป่า มีใบสีเขียว มีสิ่งต่างๆ ค่ะ ซึ่งมองไปแล้วก็เป็นภาพที่สวย แล้วก็สะดุดตาแบบมีทั้งหินแบบเอามาเจียระไนให้แบบวางเล็กวางน้อยวางอันใหญ่ แล้วก็เอาวัสดุนั้นวัสดุนี้เข้ามาแบบทำให้มันเกิดความสวยงามยิ่งขึ้นค่ะ ก็อย่างสุดท้ายนะคะ ที่หนูอยากจะพูดถึงก็คือ อยากจะให้พิจารณาหนู เพราะว่าหนูก็คิดว่าหนูสามารถเป็นบุคลากรที่ดีได้ค่ะ แล้วก็สามารถเป็นนักศึกษาที่พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้อยู่เรื่อยๆค่ะ หนูก็คิดว่าตัวเองจะมีประสิทธิภาพในมหาลัยนี้ ถ้าได้รับการพิจารณาจากคณะกรรมการ หนูจะทำหน้าที่ของหนูให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ